สวัสดีครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบาอย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube ของเก่าพี่น้องเนาะขอบพระคุณอย่างสูงเด้อที่พี่น้องเสียสละเวลาเวลาเข้ามาติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำจากคนมานอกของหน้าสั่งส่องน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านช่วงนี้ยังด้อยค่อยกลางทะเลอยู่พี่น้องยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่พี่น้อง มันย่างเข้าปีใหม่มาแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินเมนู ตำบักแคพี่น้องตำบักแคบ้านเฮาอยู่พี่น้องตำบักแคบ้านที่เฮาเอาดอกมาแกงส้มเอาดอกมา ลวกกินกับป่นกับแจ่วมานึ่งพี่น้องแซ่บๆพี่น้องตำใส่ปลาแดกยัน เสียดายแต่บ่มีกระปูดองพี่น้อง บัดมาเข้าไปถ่ายมาไปถ่ายเป็นคลิปคือภาพบ่ชัดพี่น้องก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อนั่งอยู่ นั่งอยู่เทิบหน้าคอกงัวพี่น้อง เป็นภาพบ่ชัดเนาะเพียงเนาะมาพี่น้องมามาลงมือนำกัน น้ำลายไหล พี่น้องเคยกินอยู่พี่น้องตำบักแคบ้านบูดหยุบคำใหญ่ๆ ตำบักแคบ้านกินกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดเป็นกินส้มก็ได้พี่น้องใส่ส้มบักใส่ส้มบักสัก บ่ได้ใส่ส้มบักสังพี่น้องบ่บ่ได้ไปเก็บบักสัง เด้อส้มบักนาวใส่แทน หมกถั่วพูบ้านนะเข้าตู้ไว้บ่เสียเด้พี่น้อง หมดรุ่นแล้วบัด อืม แซ่บเป็นตาหน่าย ลมอยู่พี่น้องถึกออกไปตากแดดแล้วร้อนเข้าร่มแล้วหนาว เฮ็ดให้เราปรับสภาพนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย บ่ายมาแล้วเสียงลมมาพี่น้อง ปีนี้มันแห้งมันแล้งพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาคนบ่ค่อยได้ พวกนาโนน บัดสิอาศัยได้ใช้เงินขายมันพี่น้องเอ้ย มันก็โลละบาทบัดนี้ เฮ็ดบาปชาวไร่ชาวนาพะโล้ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง อย่างน้อยบ่ใส่หัวผักบัวพี่น้อง อย่างน้อยใส่กระเทียม บักพริกแห้งบักพริกดิบก็ได้ ซอยหัวไข่ใส่นำพี่น้อง เสียอย่างเดียว บ่แล้วมันก็ขึ้นมากลับ อืม ตำมะขามหน่อยต้องตำใส่กับปูดองกินกับข้าวแซ่บกว่ากันพี่น้อง บ่ว่าตำมะแค่ตำมะขามหน่อย ตำลำข่าพี่น้อง ยามถ่ายคลิปไก่ผู้ตัวมากวนมากวนพี่น้อง อืม มาพี่น้องมาสด แซ่บคัก หอมหัวไข่พี่น้อง อืม ตำมาแค่ครกหนึ่งพี่น้อง มาเผ็ดตอนจบอัน แซ่บคักจ้ะพี่น้องมานั่งกินนำเด้ ดอกมันเราเอาไปแกงกินพี่น้อง แกงส้ม เอาไปลวกกับป่นกับปลากับแจ่ว ตำบักแคบ้านพี่น้อง กล้วยสุกพี่น้องจะเป็นกล้วยจีบใหญ่บ่แม่นกล้วยน้ำว้า เอามาแก้เผ็ดพี่น้อง จับว่าเจ้าของสิเผ็ดอยู่ บ่ายมาลมมาพี่น้อง ออกไปหาแดดก็แดดร้อน อากาศบ่แน่นอน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง กล้วยหวานหวานพี่น้องกล้วยน้ำว้า โอ้ กล้วย กล้วยจีบใหญ่บ่แม่นกล้วยน้ำว้าพี่น้อง เว้าผิด หวาน ห่อข้าวต้มก็แซ่บ นี่มาหน่วยน้อยพี่น้อง มันจะหน่วยใหญ่กว่านี้อีก เพราะตัวเครือมันบ่สมบูรณ์ เอาเป็นว่ามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินตำบักแคบ้านพี่น้องใส่ปลาแดกยันพี่น้องใส่มะนาว กับ ตะไคร้พี่น้องอู้ยแซ่บกลมกล่อมครับพี่น้องจวดคัก ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเขาไม่เห็นคลิปนี้ฝากได้เพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำพี่น้องเพราะมีกำลังใจสร้างคลิปต่อไป จากคนบ้านนอกของนาพี่น้อง สร้างช่องน้อยๆอยู่บนจอโทรศัพท์ของท่าน จวดพี่น้องแซ่บเผ็ดตำจบฝากไปสมีพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะ กลางคืนมาจะลมกระโชกแห้งพี่น้องยามเว้นมานี่จะมีแดดจัดพี่น้อง รักษาสุขภาพในเด้อแต่ละมื้อแต่เว้นมันก็บ่แน่นอนเพียงเนาะ ทางบ้านอย่างน้อยก็ได้ เอามาคลิปนี้จะลาก่อนพี่น้องเนาะคลิปหน้าเป็นเมนูหยังจังมาติดตามรับชมกันใหม่พี่น้องขอพอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสวัสดีครับ